มาอีกเวทีหนึ่งคนโก้ค่ะ <laughs> เออเอ็นดูเนาะในในความพวกเราต้องวิ่งกัน คอน คู่ที่คนละเวทีเนี่ยมันเหนื่อย มันเหนื่อยแบบนี้นะ อืม พี่ๆก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะ น่ารัก ดูสนุกนะ วันนี้ดูน่าสนุกทั้งสองเวทีแหละ ทุกคนก็ไปให้กำลังใจเข้าไปซื้อ Stream Live ได้ Stream Live ก็ยังถือว่าคนน้อยอยู่เนาะ ไปซื้อไปให้กำลังใจน้องได้ เพราะว่า ถ้าคนน้อย เดี๋ยวมันจะไม่มีไงทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่มีอีก ด้วยว่าคอนมันชนกัน คนก็เลยไม่รู้จะไปดูทางไหนดี รักพี่เสียดายน้องอะไรอย่างเงี้ย คือก็อย่างอย่างที่บอกนะ ปัจจัยด้วย อย่าลืมนะ สองคอน ถ้าซื้อสองคอนก็ปาไป สามสี่ร้อยแล้วนะ อืม ปาไปสามสี่ร้อยแล้วอ่ะ ก็ปาไปสักสามร้อยอ่ะ ไม่ถึงสามหรอกค่ะ แต่ก็ถือว่าสูงไง อืม ก็ไปซื้อตามโปรที่แม่ๆเขาจัดให้ก็ได้ ถ้าใครสนใจอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อที่แอปฟ้าทุกคน ก็อาจจะมีโปรเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ไปให้กำลังใจน้องเยอะๆกัน
ว่าหนูเลยไปเดี๋ยวสาวก่อน
ดีใจจังเลยที่เจอ
เรามาด้วยกัน
โอ้ยส่งอย่างนี้เลยนะ
อันนี้ก็มาด้วยกันมาด้วยกันหมดเลย อะไรเนี่ย
ก็อีกก็อีกก็อีกซูมอีกเออก็อีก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  สี่ห้า ปิดกระพับเข้ามาเลยตก
สวัสดีคนบ้านโป่งครับใช่ไหมคนบ้านโป่งไหม อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือถิ่นพี่ปะ เอ้าพี่อยู่บ้านไหนอยู่ไกลจากนี้ไหมอ๋อไกลจากนี่ แล้วเมียเมียอยู่ไหน ไม่มีโอเค อ๋อเมียบนบนเวทีเหรอ บ้านโป่งเป็นแฟนพี่โอ๊ต ซาวเพลงอะไรดีวะพี่ เฮ้ยอยู่ข้ามคลองพอดีซาวเพลงรักข้ามคลอง อ๋อมันก็เหมือนคลองไง ไปรักข้ามคลองผมไม่เคยร้องนะ
มาสเตอร์ดัม
ว้าว เฮ้ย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  บ้านน้องฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งนี้หัวจะมาตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมามาสี่ข้ามขอบรักกันรักกันถึงน้องไป โหนก็ต้องไปปันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำกับรอรอกับรอกับรอพี่ว่ากับไกลรักมันฝังรักไม่ไว้ความมาด้วยความตั้งใจเอาความรักมาให้กับใจคนดีบ้านน้องฝั่งโน้นบ้านพี่เลยฝั่งนี้แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีดูดูดูสิกับของรักกันรักกัน อุ้ยเดี๋ยวมาเล่นได้ เอฟ ซี สนุกเนี่ย เฮ้ยจ้ะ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 โอ้ย บ้านน้องฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งนี้ตัวจะมาตรงกันออกน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมามาสิข้างของรักกันรักกันถึงน้องฝั่งโน้นไงโผล่ไม่ต้องไปฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ จุ๊บจุ๊บเอ้า เอ้าเอ้า ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำกับคอรอกับรอกับคอพี่ว่ากับไกลรักมันฝังรักไม่ไว้ความมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้กับใจความรักดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านอยู่ฝั่งนี้แม้ว่าน้องเมตตาไว้น้ำมาเล่นกันทุกทีถึงมามาสิข้างของรักกันรักกัน โอ้แซกพักเล่นเร็วครับวะ ก็บอกว่าบ่เคยลองมันก็พาเล่นเร็วครับ ดีนะ ดีนะที่นุกเดินลิ้นดีมันก็เลยมันมันฝั่งโน้นมันตรงนี้มันก็เลยไปเร็วไง
มันคือคือกันวันนี้
คือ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 
คือก็ โอ้เล่นไกลบ้าน
เล่นใกล้บ้านก็เลยคือ อืมเอ้ยก็ขอมาเพลงหนึ่งเดี๋ยวขอมาเพลงหนึ่ง แป้งล่ำอีกแล้ว แป้งล่ำทุกงานเลยแป้งล่ำ ด้วยแรงแห่งรัก ไม้พิรมพร ครับ โอเค คือรู้ป่ะทุกคน เล่นคอนเสิร์ตนี่ไม่ไม่ได้คิดมากนะ แต่จะมาคิดมากไอ้ช่วงที่มาซาว คือเขาขอเพลงมากูจะร้องได้ไหมว่าอะไรเงี้ย อ่ะ